ไปพ้อกันอยู่พุ่นเราไปร้องเพลงน้ำกี่ดาวเพชรไหม
อ๋อกีฬาเพชร
เออ เราไปร้องเพลงน้ำมันซุปตาของเมืองเล่าวไหม
ครับ
ครับครับ
ปีดาวเพชรที่เราก็ตายปีกายปีก่อนเนี่ยปี62เราตาย
ตายไปแล้ว ครับ
นั่นแหละพยายามกันพ้อกันทีเดียว มันนี่ ย้ำมือแรงมากพากันไปกินโต๊ะเหย้าเนาะ ผมก็เลยร้องเล่นๆเราก็นั่ง
อืม
ขอร้องหลายๆมือตายอย่าอ่านประวัติ ขอเว้าขาดขาดประวัติผมมันบ่ดี เมียแปดลูกเก้ากิ๊กอีกสาวสามสาวสี่ อ่านไปแล้วมันบ่ดีอายน้องอายพี่อายลูกอายหลานห่วยห่วยมันก็ดีแท้ท่าน
อืม
ผู้ใดร้อง
ตอนนั้นประธานมีผู้ใดร้องผมร้อง
อาจารย์มาร้อง
เราลองเรียนนะ
เล่นในวงเรา
อืม
เป็นกันเลยเอาอย่างเอาซะสั่น
อืม
ไปลองใส่โทรศัพท์ ลูกเขาไว้ไปสั่นอยู่หน้ารถนั่นสั่น ไปลองไว้นั่นล่ะ
ก็เลยได้เฮ็ด
เออก็เลยได้
เอาอาจารย์กับเราซ้ำกัน
บัวเราเป็นน้องผม3 ปีต่อผมเท่าดิ
บ่
ทำแม่น้องน้อยผมเนี่ย
รับเงินเดือนแล้วดิ
โอ้เขาแล้ว
64
00
สูงกับ64 64 ปีแม่นบ่
ครับ ยศนานลอย
ปันบ่
แม่นครับ
โอ้ครับครับ
64
เดี๋ยวอาจารย์ผมถามก่อนอาจารย์ได้รับเงินเดือนหรือไปเนี่ย
ว้ายหลายปีเลยไหม
เออ
สองเด้งแล้ว
เงินเดือนไหนเนี่ย
ไอ
คนพิการกันเลย
ไปกำลังสิไปกำลังสิโอ้ย
เจ้าเล่น
เอา
กันเล่นแล้วเฝ้าเล่นไหมแย่โจ
โห
กันโจแล้วว่าบ่ได้
คอยจะให้เจ้าเป็นคนถามสิดิ
อันได้แล้วหลายปี
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
นี่
ได้ตั้งปี60มันต้น
ได้
นี่คืออาจารย์
เงินเดือนได้รับเงินเดือนเราหรือเปล่า
เงินเดือนคนแก่ได้หรอครับ
ได้ไอ้แพ้เงินเดือนยังอีกไอ้แพ้
เงินเดือนคนพิการก็ได้ตัว
นี่ยังล่ะ
อันนี้
กูใหญ่กูแขน
โอ้ย โอ้ย
นี่คืออาจารย์สุดโกเจียได้ครับผู้ความบวชในวงการแต่งเพลง
บอก
แล้วก็เจ้าของผลงานเพลงมีแพนด้า
กับไปแกล้งอยู่ว่าเสี่ยว ว่าเสี่ยวเงินเดือนพิการอีกเด้
หูตึง
นั่นอัน
นี่หยัง
หูซ้ายครั้งเดียว
หูเริ่มตึงหูเริ่มหนวกนะเริ่มบ่ได้ยินนะ
เขาว่าคนหูตึงของใหญ่เด้
อันนี้เป็นซี่เพราะเขาอันถามแล้วเนาะ ไอ้พ่อหูหนวกรีบ่ซั่น กันนี่เริ่มหนวกเริ่มบ่ได้ยินเนี่ยผู้ใดเอื้อนถามก็บ่ได้ยินสนุก เขาเลยเฮ็ดเหรียญ10เมียลงแป้งแรงเนาะเงินเฮียติ อันนี้ก็เลยบ่ทันได้เงินเดือนซั่นนี่เนี่ย บ่ทันได้เงินเดือน โอ้ยหูพอดีอยู่ซั่น
มันสูเดียวกันกับคนผีของซั่นเนี่ย
โอ้ยแต่ว่า
คนผีของแม่ของขึ้นแม่แต่ว่าเงินในกระเป๋าเฮียชะลงมาเลยของ
เออ
องค์ลง
ลงยางเร็วบัดนี้ โอ้ยเลี้ยงตาได้หนึ่งก็ได้
นี่ล่ะ
องค์ลง
วงลงไหม
ครับ
แต่ว่าเงินเหรียญเฮียใช่ดิ
โอ้ยซาซา
เฮียออกจากกระเป๋าเพิ่นน่ะละ
เออ
ปลาทองโอ้ทา ยศยืม
มื้อนี้ต้องมาฟังที่ไอ้พรศักดิ์ ส่องแสงไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรนี่ไปร้องผลงานเพลงของ อาจารย์สุโกได้มาเปิดมื้อนี้ละ
เพิ่นที่เปิดอยู่
สู้ เปิด <laughs> บ่ต้องอ่านประวัติ
อันนี้ของผมกับใส่บริการแล้วก็ยังก็อาจารย์มักสาวสิงใหญ่
เออเขาจะไง
ครับ
โอ้ ก็จังว่ามักคือมักสาวสิงใหญ่เบื้องแขนเจ้าก็ใหญ่เบื้องขาเจ้าก็ใหญ่นี่ละ
เพล งนั้นนี่เพลงหนึ่งไหม หิวกระเป๋าอันตาน ขึ้นรถโดยสารลงพัทยาเพียงอย่างนั้น ถ้าหีไปสู่ตายวะ
ไม่งี้สุด
ครับอันนั้นครับอันนั้นอันบักซี่ดาบ่อันนั้นอิหยังของฝรั่ง
เออนั่นแหละนั่นแหละเพลงนี้แหละ
แม่นบ่เฮ้อ
นั่นแหละเขาไปเพลงหนึ่งแมนอยู่ เขียน
ของอันอิหยังก็เอา
ก็คือได้ยินข่าวว่าอาจารย์การไปตัวที
เอ้าอย่าว่าเถาะ
เอาเพิ่นบอกอันนั้น
เอา
ยาย ยังนี่แม่ยายเจ้าของมัน
เอาพี่การเฮาเลยบ่
มี
เออพี่การ
การทบไล่
ไล่
ขับไล่อ่ะ
ครับไร
เก่านี่แม่
โอ้ยอย่าว่าเถาะ
ไปเราเตะ
นี่คือพยาบาลครับอดีตพยาบาลตอนนี้มาเป็น นี่เป็นนายกอบตแล้ว นายกเลือกกัน ท่านนายก หำเฉลิมพลมาลาคำครับ
โดยพระคุณเจ้านะครับเจ้าคุณ ครับโดยนะครับเจ้าคุณนะครับท่านพระราชวชิรธาดาเจ้าอาวาสวัดพัชรกิติยาภารามนะครับ ซึ่งพรศักดิ์ ส่องแสงนะ หรือสามแถวก็ได้ครับ ครับ สองแถวหรือสามแถวก็ได้ครับต่อกันไปเลยครับเดิน
อันนี้พญายพลพันเล่าครับยืนอยู่คู่กับ นักแต่งเพลงระดับประเทศ พญายพลพันลาวหัวขาวจูนพูน <laughs>
เราบรรทุ
คู่ครับอาจารย์สุดโกชนะไนครับ คือท่านนี้เป็นรุ่นใหญ่ครับพี่ใหญ่ครับพี่
ครับสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาต
สันหมาป่าครับ
ช่างภาพนะครับมอบครับ
สันหมาป่า ศิลปินเพื่อชีวิต
น้ำใจให้กับ
นะครับ
เอา
น้องๆทั้งสี่ท่านครับ
ท้ายผ้านิ่งไงนี่
เดี๋ยว
โดยนะครับน้องวันพรกินเกษตรนะครับ
นั่นพ่อใหญ่หำเฉลิมพลมาลาครับครับพร้อมกับคุมศิลปิน
พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการโรงพยาบาลธัญรักษ์
รุ่ นท่านสวครับวันนี้
มามอบเป็นน้ำใจให้กับน้องๆทั้งสี่ท่านครับ
สว แต่รับเงิน
เอาใหญ่รู้เฝ้าแต่
เบี้ยผู้สูงอายุ มาทุกคนแล้วครับนี่ ระดับครูบาอาจารย์ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ ลำดับต่อไป หมู่ที่14นะครับก็เรียนเชิญนะครับญาติมิตรร่วมในส่วนของการทำบุญนะครับ